หนึ่งสิ่งที่ทำให้ความรักของคุณนะยังไม่ดีเท่าที่ต้องการนั่นก็คือคุณคิดว่าความรักเป็นภาระถูกต้องไหมคะหน่อยเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่ยกตัวอย่างเนาะนะคะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขา เคยมีความรักนะคะแล้วก็ตอนนี้การงานกำลังไปได้ดีเลยนะคะกำลังเป็นผู้บริหารกำลังเป็น คือกำลังดีกำลังรุ่งมากๆนะคะแต่ว่ายังไม่เคยประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของความรักเพราะว่าเขาคิดอย่างหนึ่งก็คือว่าความรักเนี่ยคือภาระนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักเนี่ยเขาคิดว่าถ้าเกิดมีคู่ชีวิตเนี่ยมันทำให้การงานของเขาล่าช้าลงนะคะมาทำให้ เขาเนี่ยไม่รู้สึกไปข้างหน้าหรือว่าอะไรก็ตามนะคะจริงๆแล้วมันเป็นความเชื่อที่ผิดเพราะว่าเราเชื่อยังไงเราจะได้อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะคะมันมันเป็นพลังด้วยซ้ำนะคะถ้าคุณเชื่ออย่างนี้ว่าความรักเนี่ยมันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะที่เป็นพลังจักรวาลเลยแหละพลังของความรักเนี่ยความรัก มัน ถ้าสมมุติว่าคนคนที่ใช่นะคะมาจับคู่นะคะมาอยู่คู่ด้วยกันเนี่ยนะคะจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ผลักดันกันไปข้างหน้านะคะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่อผิดๆนะคะจงปัดเป่ามันออกนะคะแล้วก็นะคะเปิดรับนะคะคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตรับรองว่าคุณจะเจอคนที่ดีและก็จะเป็นคู่ชีวิตที่ ส่งเสริมกันนะคะทำให้คุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จนะคะแบบพุ่งทะยานนะคะแบบจับคู่กันไปเลยนะคะสองพลังสองพลังบวกนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะความรักไม่ใช่ภาระนะคะทุกคน